รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราว แซด กับ A และ Z-TV กันแล้วค่ะ เริ่มต้น Z ช่วงแรกกับ Z Street กับเทคนิคการดูแลรักษารถยนต์เบื้องต้นในวันนี้กูรูยุทธและหนุ่มแอมเขาจะมีเทคนิคอะไรมาฝากเรานั้น ไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu นะครับ วันนี้เราสองคนนะฮะจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการรับรถมือสองนะครับ
ครับ ครับ
ก่อนที่เราจะรับรถมือสองสักคันเนี่ยเราต้องตรวจเช็คอะไรอีกครั้งหนึ่งกันบ้างครับพี่ยุทธต้องทำยังไงบ้างฮะ
ครับ หลังจากที่เราเลือกรถยนต์ แล้วก็ท่านใดที่อาจจะจัดไฟแนนซ์ก็ผ่านทุกอย่างเรียบร้อย
ครับผม ครับผม ครับ
พอมาถึงวันที่เราจะรับรถยนต์เนี่ยนะครับก็คือนัดหมายกันให้เรียบร้อย
ครับ อืม
ทางผู้ที่จะส่งมอบรถยนต์ต้องมีการตรวจเช็คเปลี่ยนให้เรียบร้อย ก็มีการเตรียมรถยนต์อย่างนี้ครับ
อืม ครับ
ทันทีที่เราตกลงปรงใจจัดการทั้งหมดครบ แล้วก็รถยนต์ส่งมอบ
ครับผม
เขาจะมีการเปลี่ยนในส่วนของน้ำมันแล้วทั้งหมดอย่างรถยนต์ใหม่สี่เส้น
โอ้โฮ
ประกันภัยให้ด้วย ในวันรับรถแล้วครับฝากลูกค้าทุกท่านว่าตอนที่มารับรถฝากตรวจภายนอกรอบคันเหมือนเดิมในมุมที่เคยบอกไว้นะครับ
ครับ อืม อืม ครับผม
หลังจากนั้นถ้าเกิดว่ารถยนต์ที่เราใช้ที่เราซื้อเนี่ยเป็นรถราคาสูงก็ปีนดูด้วย
อืม
เข้าไปในห้องโดยสารเช็คอีกครั้งนะครับว่าสภาพความเรียบร้อยห้องโดยสาร ระบบปรับอากาศไฟฟ้าต่างๆทำงานครบหมด
ครับ ครับผม
กลับมาเปิดในส่วนของฝากระโปรงเช็คน้ำมันหล่อลื่นต่างๆว่ามีการเปลี่ยนใหม่ครบถ้วนถูกต้องนะครับและให้ตรวจต่อมาคือตรวจที่เอกสาร
ครับ ครับ อืม
เอกสารที่ว่านั้นคือมีจุดดังนี้ครับเบื้องต้น ก็จะมีจุดเริ่มต้นจากนี้ครับตรวจเช็คทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ
โอ้โฮเยอะมาก
รายการ ให้ท่านทำการตรวจดูด้วยว่าเขาตรวจสอบแล้วมีอะไรผิดปกติไหม
ครับผม
ปกติเรียบร้อยใช่ไหม
อันนี้อันนี้ละเอียดยิบมาก ๆ นะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
ครับ
จุดต่อมาครับก็คือเป็นเครื่องมือที่ใช้ชื่อว่า Black Hawk Shark นะครับจะมีการตรวจเช็คค่าความเบี่ยงเบนมาตรฐานตรวจเช็คทั้งหมดเซ็นเซอร์หมด
โอ้โฮ
แปด จุดนะครับ
ครับผม
ข้อมูลการว่าเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่มีการตรวจเช็คทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วก็มั่นใจได้ว่ารถคันนี้มีโครงสร้างตัวถังที่สมบูรณ์นะครับ
โอ้โฮ
จุดสุดท้ายครับก็คือว่า รถยนต์ที่เราใช้ถ้าเราสามารถเลือกได้ก็ต้องดูว่าเขามีสมุดคู่มือการใช้รถยนต์ให้หรือไม่
ครับผม ครับ โอ้โฮ ครับ
สมุดรับประกันนะครับจะได้ใช้ต่อได้แล้วก็สิ่งสุดท้ายครับก็คือว่า
ครับ
เกี่ยวข้องกับการรับประกันแล้วก็เอารถยนต์ไปโอนนะครับ
อ๋อ
โดยขั้นตอนตามปกติแล้วเนี่ยเขาจะไปโอนให้นะครับก็อยากฝากเรียนว่าสิ่งสำคัญคือเล่มนี้
ครับผม อืม
ใบคู่มือจดทะเบียนนะครับพร้อมๆกับเอกสารชุดโอนแล้วก็หนังสือมอบอำนาจ
ครับผม อ๋อ ครับผม
และสุดท้ายครับนี่คือใบรับประกันรถยนต์หกเดือนหรือ
ครับผม อ๋อ
หนึ่งหมื่น กิโลเมตรก็คือเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะครับท่านทำการกรอกให้ครบแล้วก็ตรวจเช็คว่าข้อมูลตรงกัน
ครับผม ครับ อืม
หลังจากนั้นก็ท่านก็ทำพิธีทางการที่จะรับมอบรถยนต์แล้วก็ขับต่อได้เลยครับ
โอ้โหขั้นตอนต่างๆไม่ต่างจากรถป้ายแดงเลยนะเนี่ยนี่ขนาดรถมือสองนะครับและหลังจากที่ครับลูกค้าซื้อไปแล้วเขาต้องไปดูแลต่อเองยังไงบ้างที่พิเศษกว่ารถป้ายแดงเพราะนี่เป็นรถมือสองก็น่าจะต้องมีการดูแลที่มากกว่าอยู่แล้วไหมฮะ
ครับ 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 ครับ
ครับ
อย่างที่เราเคยเรียนมาหลายตอนแล้วนะครับว่าทำการนัดหมายล่วงหน้าเขาจะได้เตรียมอะไรให้ครบไว้แล้วเราก็จะมีการนัดคิวการซ่อมใช้ความรวดเร็วในการซ่อมแล้วท่านก็จะสามารถที่จะรอรับรถได้เลย
ครับผม ครับผม อ๋อ
นะครับ
การซื้อรถมือสองสักคันนะฮะอย่างที่บอกถ้าหากว่าเรามาเลือกซื้อถูกที่นะครับอุ่นใจสบายใจแล้วก็ใช้รถมือสองอย่างอย่างมั่นใจได้เลยนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับต้องขอย้ำอีกว่า
ครับผม
รถดีมีประวัติเช็คได้แถมกับการที่มีศูนย์บริการเอาไว้ดูแลหลังการขายด้วยนะครับ
ครับผมขอให้เลือกซื้อรถมือสองให้ได้รถที่ถูกใจนะครับวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ฮะในช่วงของ
ครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
เอ๊ะต้องขอขอบคุณ All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีด สไตล์ X กับเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ
Z T V Z T V.
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเออยู่ที่ร้านอาหารนบนานาค่ะต้องบอกว่าที่นี่นะคะเขาเสิร์ฟเป็นอาหารไทยแท้แบบโบราณสูตรดั้งเดิมวัตถุดิบชั้นเลิศนะคะแล้วที่สำคัญค่ะบรรยากาศร้านร่มรื่นมากๆค่ะคุณผู้ชมเหมือนกำลังนั่งทานอาหารอยู่บ้านริมคลองของตัวเองนะคะและนอกจากฝั่งที่เป็นร้านอาหารแล้วนะคะเขายังมีเป็นมุมคาเฟ่เล็กๆนะคะที่เขาเสิร์ฟเป็นเครื่องดื่มนะคะขนมไทยหลากหลายชนิดนะคะซึ่งวันนี้เอจะพาคุณผู้ชมมาชิมเป็นขนมไทยค่ะวางอยู่ตรงหน้าเอแล้วค่ะคุณผู้ชมโอ้โหละลานตามากๆนะคะมาชิมกันอย่างแรกค่ะเป็นขนมตาลค่ะ เนื้อเนียนและหนุบมากหวานพอเหมาะกำลังดีมากๆค่ะเมนูอย่างต่อมาค่ะข้าวเหนียวสังขยาค่ะซึ่งนอกจากหน้าสังขยาแล้วนะคะเขายังมีหน้ากระฉี่หน้ากุ้งหน้ากลอยหน้าปลาแห้งอีกด้วยมาลองชิมเลยค่ะ ไปต่อด้วยขนมโคค่ะ ซึ่งเป็นขนมทางภาคใต้ ซึ่งหาทานได้ยากนะคะ หนึบกำลังดีมากๆค่ะ ไปต่อกันนะคะ เป็นข้าวเหนียวตัดค่ะ ต่อด้วยขนมชั้นนะคะ นี่นะคะเป็นขนมหม้อแกงค่ะ อีกหนึ่งเมนูนะคะเป็นมันเชื่อมค่ะ ไม่หวานมากเกินไปนะคะ แล้วตัดกับกะทินะคะ ซึ่งมันเค็มๆนะคะ เข้ากันมากๆ เมนูต่อมานะคะเป็นกล้วยแดงนะคะ เป็นสูตรแบบโบราณเลยค่ะ น้ำเชื่อมค่ะ น่าจะเป็นแบบน้ำผึ้งนะคะ หอมแบบอ่อนๆมากๆค่ะ ไปต่อที่ขนมถ้วยกันบ้างนะคะ เป็นเต้าส่วนค่ะ แล้วก็เป็นข้าวเหนียวถั่วดำค่ะ ปิดท้ายด้วยปลากริมไข่เต่าค่ะ บอกได้เลยว่าอร่อยทุกอย่างค่ะ ต้องห้ามพลาดเลยนะคะกับร้านอาหารนบนานาค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ ขนมหวานที่นี่นอกจากจะทานที่ร้านแล้ว ยังสามารถซื้อกลับไปเป็นของฝากของคนในครอบครัวได้อีกด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมการเดินทางมาร้านนี้นะคะ หาไม่ยากคุณผู้ชมวิ่งมาที่เลียบทางด่วนรามอินทราตรงเข้ามาที่ซอยโยธินพัฒนา สาม ขับต่อมาอีกประมาณ หกร้อย เมตร ก็จะเจอร้านอยู่ฝั่งขวามือ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน Z-TV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ
Z T V Z T V.
ท้ายรายการกับช่วง Z News เอก็มีข่าวสารดีๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคยค่ะ
บริษัท ที ซี ซูบารุ ประเทศไทย จำกัด ผู้จำหน่ายรถยนต์ซูบารุอย่างเป็นทางการในประเทศไทย จัดกิจกรรม Subaru Ultimate Test Drive สองพันยี่สิบ ณ สนามปทุมธานีสปีดเวย์ ให้ผู้ที่สนใจได้สัมผัสประสบการณ์ด้านความปลอดภัย ที่มาพร้อมความสะดวกสบายและประสิทธิภาพของรถยนต์ซูบารุ ในการจำลองจากสถานการณ์จากการขับขี่จริง นำเสนอผ่าน สี่ เทคโนโลยีหลักอันเป็นเอกลักษณ์ของซูบารุได้แก่เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบสมมาตร Subaru Global Platform และเทคโนโลยี EyeSight งานนี้ทุกคนได้ทดลองขับรถยนต์ Subaru Forester และ Subaru เอ็กซ์ วี ผ่านเส้นทางอุปสรรคที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อพิสูจน์สมรรถนะของรถยนต์ทั้งสองรุ่นภายใต้มาตรการความปลอดภัยและการดูแลจากทีมครูผู้ฝึกสอนอย่างใกล้ชิดโดยการทดสอบแบ่งออกเป็น สี่ สถานี สถานีที่ หนึ่ง สถานีสาธิตการทำงานของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบสมมาตร สถานีที่สอง ทดสอบการตอบสนองของรถยนต์ สถานีที่สาม ทดสอบรถยนต์บนถนนเปียกลื่น สถานีที่สี่ ทดสอบระบบ EyeSight
พูดถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงาน Subaru Ultimate Test Drive ในครั้งนี้นะคะ ก็อยากให้ผู้ร่วมงานทุกท่านรู้จักวิธีการขับรถขับขี่ที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ใช้รถถูกต้องบนท้องถนน รวมไปถึงทราบถึงสมรรถนะและความปลอดภัยของรถยนต์ Subaru โดยเฉพาะรุ่น Subaru Forester สองจุดศูนย์ ไอ เอส EyeSight ในวันนี้ค่ะ ทุกสนามจำลองสถานการณ์จริงนะคะ แล้วก็เรื่องของ Key Feature ของ car เนี่ยให้ผู้ที่มาร่วมในงานเนี่ยได้ทดลองใช้กันนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าวันนี้นะคะ ผู้ที่มาร่วมงานทั้งหมดเนี่ยจะได้รับทั้งความรู้ควบคู่ความปลอดภัย แล้วก็ที่สำคัญต้องสนุกด้วยค่ะ ก็หวังว่าถ้าปีหน้านะคะ Subaru เนี่ยมีการจัด Ultimate Test Drive ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะได้รับการตอบรับที่ดีอย่างเช่นปีนี้ค่ะ แล้วก็ทุกๆปีที่ผ่านมาเลยค่ะ
กิจกรรม Subaru Ultimate Test Drive สองพันยี่สิบ ช่วยให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีทักษะการขับขี่อย่างปลอดภัย รวมทั้งเข้าใจว่าเหตุใด Subaru จึงพัฒนาและปรับปรุงคุณลักษณะด้านความปลอดภัยของรถยนต์เสมอมา สัมผัสตัวจริง Subaru Forester และ Subaru เอ็กซ์ วี ได้ที่โชว์รูมและศูนย์บริการของ Subaru ทั่วประเทศไปกันได้เลยจ้า
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เอ๊ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ ครัวตาน้อยสวนรถไฟจตุจักร สวัสดีค่ะ